เสื้อคอตตอนเหรอเนี่ย อมอะไรไว้บ้างก็ไม่รู้ตอนนี้
หนูแม่หมดยัง
6,400 ราคา อันนี้เท่าไหร่นะแม่
45
ขอบราคาเลย
ออกไป5ลูกแล้วมั้ง ถ้าบ้านโสภาออกไป5ลูกที่ทางกิยา
อะไร
มา วันนั้นลูกค้าเอาไป5ลูก
ออกไปห้าลูกหกลูกอันนี้
เสื้อสาวอวบ SD มะพร้าวค่ะลูกค้าค่ะ ตัวรีวิว 1,790 จ้ะ
อืมหลายใจเนาะ
พี่ชื่ออะไรวะ
แล้วโทรศัพท์ กระเป๋ามันมีแค่นี้คืออะไร
มันก็วางบนน่ะ
กระเป๋าทางมาแค่นี้คือ
จะจ่ายเงินเขาไม่ครบเป็นอย่างนี้
เออ
ใช่
เสื้อสาวอวบ SD มะพร้าวนะคะลูกค้าตัวรีวิว
สวยมาก
1,790 บาทจ้ะ น้องรวมผ้า
มันก็ไม่ได้อวบมากนะเธอก็ใส่ได้
น้องรวมผ้า พี่ต้องเอานี่ติดให้น้องหน่อย น้องมองไม่เห็นเลย
นี่
อุ้ย
สวยโน่นนี่
ขยับกล้องไปอีก
สีแดงสดๆจ้ะ
กล้องอันนี้ไม่ตรงใช่ไหมปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไม่ตรงไม่ได้ยินแจ้งได้เลยนะคะ ลูกค้าขายส่งยกกระสอบจ้ะ กระสอบ 45 กิโลประมาณ 200 ตัวนะคะ ประมาณ 200 ตัว
ตัวนี้จะเน้นอวบใหญ่เลยนะคะใหญ่ไหม
รวมผ้า อกใหญ่นะลูกค้าถ้าอกใหญ่อาจจะรวมผ้าเลย
ก็อวบนะ แต่ว่าเนี่ยตัวเล็กๆเราก็ใส่ได้เดี๋ยวนี้เขาใส่
ใช่
สวยมากน่ารักมากเลย
เสื้อตัวใหญ่ๆกัน
ใช่ หวานหวานเลยลูกค้าค่ะสวยๆ
มันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะ
รวมผ้านะคะ ลูกค้าจะบอกว่ารุ่นนี้ขายดีมากเพราะว่าสีกระชากใจเหลือเกินสำหรับ SD นะคะ
จะหมดแล้ว
แล้วก็มีทุกผ้าเลย
สวัสดีค่ะ
หมดแล้วเดี๋ยว สวัสดีค่ะพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้หนูลงของ200ให้นะคะลูกค้า
อันนี้มันเหมือนเป็นมินิเดรสได้ไหมอุ้ยน่ารักนะ
ฉ่ำๆไปเลยเนาะ เออน่ารักมันเป็นแบบออกทรงยาวไงเธอเรียบๆก็สวย เรียบๆไม่ใส่กางเกงสีๆเอานะแม่เนาะ
ไป
เนาะ ได้อยู่นะสวยนะ
งานใหม่เอามาโชว์นะคะขายดีมากตัวนี้
เห็นเธอไหม ของเธอเห็นเธอไหม
เห็นว่า
ฮะนี่ไง เห็นใช่ไหม เนี่ยลูกค้าอกเราไม่ได้วัดเนาะสาวเสื้อสาวอวบแบบอกประมาณ38ขึ้นอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าค่ะ เราไม่ได้วัดทุกตัวเพราะฉะนั้นเรากลับคร่าวๆให้นะ
ใช่ กระโดยประมาณนะคะ
แต่เราประมาณเอาใครอยากดูงานรีวิวตัวไหนแจ้งนะพี่นะ เดี๋ยวหนูเปิดให้เดี๋ยวหนูเปิดให้
อะไรเปิด
เปิดเลย ภาษาบ้าน อุ้ยตัวนี้ซิลสวยมากซิลเสือค่ะ
เรนินเรนิน อะไรไง
ก็
อะไร
ลินินสวยนะ
ว่ากันเรนินไง
นี่น่ารักกว่านี้
เรนินสีบ้านเจี๊ยบ
ทำไมเราไม่ให้ลูกค้าดูอ่ะลินินลูกค้าลินินสีชมพูทิ้งของหนูไปแล้ว
นี่น่ารักอะแม่
นี่จ้าสวยมาก
อ๋อลินินสีชมพูอ่อนน่ารักนี่ซิลเสือค่ะเป็นคนสู้ ชีวิตต้องสู้ต้องใส่เสือสู้
เฮ้ยสวยนะดูดิ
เป็นเชิ้ตก็น่ารัก
แต่ว่าแขวนไม่รู้เรื่องอะโส
เดี๋ยวนี้เขาฮิตใส่เชิ้ตกันนะคะใส่คลุมได้
ให้ลูกค้าดูแล้วโยนได้เลยจ้ะ ยังไงไหนเล่า รวมผ้านะคะลูกค้าคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้นะเหมือนเดิมนะ
ตู้เย็น มา มาทำว่าในเหล้าใน
ชีฟองจ้ะ
อุ้ยนี่ก็ลินินนะเนี่ย
ตู้เย็น
โอนาวีโอนาวีโอนาวีแม่
ลิ เรยอนเจ้า
เอาเหรอ เอาเหรอ
อะไรเนี่ยใส่ยังไงเนี่ยฮัลโหล
เรยอน ตอนอยากใส่อย่าง
หุ่น
น่ารักนะเนี่ยตัวเนี้ย
นั้นแหละอะไรอย่างนี้นี่เป็นอย่างนี้นี่แขวนไปโชว์ละ
แม่ ชอบตัวนี้จังเลยอะ
ไปห้อย ชอบ ใส่แล้วมันดูแบบโบฮีเมียน
น่ารักตัวนี้น่ารักใส่หุ่นได้นะเนี่ย
ไปเลยจ้าใส่ไปเลยจ้า
ขายได้หลากหลายเลยนะคะบางคนชอบเรียบเรียบบางคนชอบลายลายบางคนชอบสีสัน
ใส่ไม่ได้ค่ะยับค่ะ ใช่ตัวนี้ก็น่ารัก
มีตกมาพื้น
มีหมดจ้ะแม่ในกระสอบ
โอ้ย
หนูชอบ
ครบ
เรนิน
ดอก
อุ้ยน่ารักอ่ะ
หนูต้องดอกเท่านั้น
โอ้ยเรนินอีกแล้วเรนิน
ใหญ่มากใหญ่น้อยลูกค้าค่ะผสมกันเลยนะในกระสอบนะคะสวยอะไรคะ
แค่นี้น่ารักเนี่ย
น่ารักรอเรือวันนี้เรามาแบบสายกระดกนะคะ
โอ้นี่เรนินอีกแล้ว
เรเนมดรีม นี่ลูกค้างานกระสอบน้องปนแบรนด์อยู่ในตัวนี้ผ้าล่องน่ารักมาก
โอ้ คนละคู่นี่
ผ้าล่อง
เรนินเรนินสวยมาก
เดนินมาอีกแล้วเมื่อกี้ลินินเป็นสีชมพูไปแล้วทิ้งไปยัง
สวย แพงมากนะแม่ลินินตัวนึงนี่เป็นแบบหลายร้อยนะ
ยัง
ไม่ต้องรอในกระสอบเสื้อคอตตอนก็ได้รวมผ้าก็มีนะคะสำหรับตัวนี้
ใส่หุ่น
ป้าย SD มะพร้าวนะน้องลินินน้องลินินขออนุญาตไม่แขวนเลยเพราะว่ายับกระยุยี่
เอ้ย
ลินิน 100% ด้วยดูเขาเขียนไว้นะ
เอา
น่ารัก
น้องลินินไม่แขวนเพราะน้องลินินยับ
ใส่หุ่น
ใส่หุ้น
ใส่แล้วเหรอ
ใส่หุ่นใส่หุ่นหุ่นมาหน่อยเด้
จะเปิดไม่กี่ตัวใส่แล้วเหรอ
โอ้โหหุ่นสวยมากเลย
สวยมาก
โอ้โหเอาไป
ดูลูกค้านี่ชีฟองค่ะ
ใครวะ อยากรู้จัง
สีแบบกระแทกใจสุดๆโหน
แฟนสีแดงใครอยากรู้มากเลย
เชิ้ต ลายสก๊อต ลูกค้ามาเหรอ
ลูกค้ามาค่ะ รับลูกค้าด้วยเนอะ
ไม่ใช่ลามุกไม่ใช่ลูกค้า อ๋อใช่ลูกค้า
อ๋อไม่ใช่ลูกค้าแล้วใครอ่ะ
ใช่ว่าแล้วล่ะมุกเราเนี่ย
มารับของ
เขาไม่ลูกจองเหรอ
นี่น่ารักอ่ะแม่
ลูกค้าสั่งได้นะคะ
สีชมพู shocking pink สุด
ใหญ่มากไหมหนูว่าใหญ่นะพี่ยุพา
เนี่ยแม่
ก็ว่าใหญ่อยู่นะ สำหรับถ้าเทียบกับจับมือใหญ่กว่าจับมือค่ะ
นี่ไง น้องไอไม่บอกพี่เลย
แหม
อุ้ยตัวนี้น่ารักอะแม่
ตาลูกซอง ตัวนี้เป็นชีฟองแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นแบบงานนูนสามมิติค่ะตัวนี้
น่ารัก
ตัวที่แบบคุณแม่งเหมือนแมวขึ้น
คืออะไรคืออะไร
มันเกี่ยวมันเกี่ยวแมวมาก
ป้ายอะไรคะ
ตัวนี้ป้าย SD มะพร้าวค่ะแบบนี้เลย รวมผ้านะคะกระสอบหนึ่งประมาณ200 210 45กิโลประมาณนี้
ลืมเปิดดูถึงจากกำลังอะไรกันแมว
ประมาณนี้นะคะ ลูกค้าน้องสวยน้องเป็นตำนานมานานแล้วสำหรับป้ายนี้นะคะน้องสวยจริงๆ
นะ แมวไงมันชอบมาเข้ามา มันเกี่ยว
ราคาเนี่ยเราขายราคาโปรโมชั่นมาโดยตลอด
สวยเนี่ยจากแวะซื้อมา
เพราะว่า
เฮ้ย
ราคาจับต้องได้กับพี่สาวสวย
สวยสวย
งานนี้สวยถ้าใครชอบใหญ่นะ
มาเลย
หนูว่าเน้นตัวเนี้ยหนูว่าออกใหญ่เยอะหน่อย แต่ถ้าชอบแบบสไตล์แบบจับมือกลางๆก็
ใจพอดีพอดีจ้าสวยมากอีกแล้วนี่น้องไอ้
ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้จะใหญ่กว่าจับมือนะ งานสวยค่ะ รวมผ้ามีผ้าแบบแพงๆที่พี่ทำราคาได้ด้วยน่ารัก
อุ้ยแม่ดูสด ใหม่สดเสมอ
ไม่สดให้เยอะพี่ตัวนี้ชีฟองน่ารักมากสไตล์แบบมินิมอลก็มีแฟชั่นก็มีได้
โอ้ ย แสบตา
น่ารักตัวเนี้ย แล้วแต่คนชอบนะบางคนเรียกว่าสีซีดแต่สำหรับหนูอะมันจะออกสไตล์มินิมอลตัวนี้น่ารัก
ตาเสียเหลือเกิน
ตกตัว 10 บาทเท่านั้นค่ะแม่
อะเนี่ย ใช่
กับราคานี้
ไป ตัวกลาง
สวยเกินเรื่องอยู่
สวยนี่สวย
นี่ขนาด
แล้ว
นี่สวย
เราเพิ่งเริ่มนะเราเพิ่งเริ่ม
นี่หู
โสภาจะชอบแนวเรียมแต่หนูจะชอบแบบ
เฮ้ย สรางหน่อยสรางหน่อย
ต้องแบบติดต่อ
อ่ะเสื้อช้างต้อง
นี่ชี
ลูกค้าบอกว่าสวยป้าย
มาจ้ะ
สวยใช่ไหมใช่ไหมใช่
นี้แต่ใหญ่
กางเกงช้างมาแล้วเสื้อช้างต้องมา
ใหญ่ ถูก น้องใหญ่
อะไร
จ้ะ
ค่ะพี่
เกงอะไรน้องโอมาอีก
น้องใหญ่จริง
แม่
แล้ว
พี่ซาซาสวัสดีค่ะพี่ซาซาจ๋าเอาไหมเอ่ย
แต่ว่าใหญ่หนูก็ใส่ได้นะ
นี่ผ้าพื้นสวยมาก
เนี่ยแม่ หนูเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหนูใส่ก็ยังแบบน่ารัก
เอาอย่างนี้ผ้าพื้นสวย ไม่แต่เดี๋ยวนี้คนตัวเล็กเขาใส่หนูใส่หนูกับ
ที่เห็นพื้นชอบ
น้องจะโอเนี่ย
เขารู้แล้ว เขารู้ชื่อแอดมินแล้วนะนี่เขาพิมพ์เลย
เอ้ยเอาไอ้ตรงกลางออกไฟซ้ายหน่อย
พี่ยุพาบอกเคยสั่งแล้วป้ายนี้
ใช่เราใส่เสื้อเราใส่เสื้อ
โอ้โห
XS นะแต่บางทีเราใส่เสื้อสาวอวบ
ตาไม่กลัว
ดาว
บางรุ่นอ่ะพวกหนูก็ใส่กันได้
เอ้ยน่ารัก
หนึ่งสองสามชามชาม
มันน่ารักตัวนี้ชีฟองน่ารัก
อะไรเฮ้ยน่ารัก
เป็นคนชอบชีฟอง
เล่นมุก
นึกอะไรพี่คะ ซื้อส่งไป
โอ้ย
ต่างจังหวัด
วินเทจน้องอายใส่นี่ได้เลยเนี่ย
จะบอกว่าแม่บ้านชอบนะคะรุ่นนี้ขายดีใครอยากจะเอาแบบไปลองได้เลยนะคะ
น้องโอใส่นี่สวยมาก
ลูกค้าใครยังไม่เคยลองท้าให้ลองเพราะว่าป้าย
มันยับไง
ใช่สวย
นี้สวย
โอ้มันยับ
เนี่ยเห็นว่าโอ้โห
เดี๋ยวจะมาใหม่โอ้ยตัวนี้น่ารัก
สวยบอกแล้วเนาะ
ตัวนี้น่ารักเป็นไล่โทนนะลูกค้าเป็นทรงเชิ้ตสวยใช่หวานเจี๊ยบ
สามสี่ เล่นสงกรานต์นี่วันเกียบเลย
ไม่ต้องรอค่ะโชว์ขึ้นชูขึ้นมาเลยมาซิวอีกแล้ว
มันยับนะแม่ต้องไปรีดนี่คือแบบถ้ารีดแล้วดูแพงเลย
ยับยับ ใช่ดูแพงค่ะ
สวยมาก
ดูแพงแรงลิซิลมาอีกแล้ว
สีแดงสีแดงสีแดง
อุ้ยน่ารักสีแดง
APT9 ซิลค่ะ
น่ะแขวนน้องโอบอกว่าน่ารักแขวน
จอกมาเลย
ฉันก็น่ารัก
อ้าวมาได้ไง ไม่มีใครมาตามโดนดิ
โดนไหม โดนเหรอ
เพลงไม่โดนหรอกเมื่อกี้ร้องตามมาโดน
ปานแดงอ่ะโดนเหรอ
ไม่น่าเลย
ร้องให้มันแบบว่าเพี้ยนนิดนึง
ซิลอีกแล้ว เออร้องเพี้ยนก็โดนเหรอ
ดู
เธอว่าฉันร้องเพี้ยนใช่ไหม
นักร้องเสียงเพี้ยน
แรงอยู่นะ
บูลลี่แล้ว
คุณ
บูลลี่
เออ
คือ
กันอีกแล้ว
นักร้อง
บูลลี่กันเองไม่ได้นะเธอ
เสียงเพี้ยน
ต้องดีแค่เราดิ
นี่เสือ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 
ตัวนี้ปะเรา
แม่ค้าเมื่อไหร่จะเต้นเมลอนคะ
ไม่มีค่ะ เชิญพี่โต้งมาหน้าไลฟ์ค่ะ
เสือมากสวยสวยสวย
เดี๋ยวยอดขายตกแก่เลยแม่
เดี๋ยวลูกค้าปั๊มไลค์ให้หนูยัง
โอ้ยน่ารักอะตัวเนี้ย
เดี๋ยวจะให้แอดมินใส่ชุดว่ายน้ำรีวิวให้หนูสัญญาไว้แล้วใช่ไหม
อยู่เลยคนแรก
น้องโออีกแล้ว
นี่จ้างานปัก
โสภาเลยจ้ะ
อะไรอะไรอีกแล้วอะไรแวะบ้านผมอีกแล้ว
ตัวนี้น่ารักมาก ลู ไม้
สวยมากนะเนี่ยโอ้โห
ตัวนี้เชื่อไหมจริงๆต้องมีเสื้อสายเดี่ยวข้างในอีกตัวหนึ่งนะ
เปิดอีกเปล่าซอง
จะต้องมีเสื้อสายเดี่ยวซับ
อันนี้นี่เหรอ
ไม่ใช่ลินินนะ
ลูกไม้ล้วน
ไม่ใช่
มันเหมือนกันมันคล้ายๆไง
ซิลดำ
โอ้โหมองยังไงไกลๆน้องโอ
เนี่ยลูกค้าเขามีทุกผ้าเลย
กระสอบเท่าไหร่คะ
เออ
ซิลดำ
ค่าจัดส่งเท่าไหร่
ตัวรีวิว
เรยอนกับคอตต้น
1,790 บาทค่าส่งประมาณ200นะคะลูกค้าถ้ากรุงเทพและปริมณฑลอ่ะเริ่มต้นประมาณ150 เนาะถ้าสายนิ่มเหนือก็จะมี100 150นะคะลูกค้ากระสอบใหม่
ไม่ใช่นะ เฮ้ยน่ายังไม่หมดเลยนะเนี่ย
1,990 บาท
อันนี้แขวนนะ
เออสวยมาก
ค่าส่งลูกค้าจ่ายตอนรับเลยมารับได้ส่งได้ทั่วประเทศ
เนี่ยนี่ก็สวยนี่ก็สวย
ผ้าเขาสวยค่ะลูกค้าผ้าสวยจริงๆเชื่อไม่โกหกหนูเปิดบ่อยมากพี่ขอดูรีวิวย้อนดูรีวิวเก่าๆได้นะทุกช่องทางเพราะว่าหนูไม่ลบทิ้ง
นี่ก็สวยมาก จ้า
หนูไม่มีลบทิ้งแล้วโชว์ให้พี่ดูทุกตัวตัวนี้เป็นแบบ
นี่ก็สวยนี่ก็สวย
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เธอเขาเรียกอะไรนะที่มันเด้งๆได้
ชันเป็นชัน
ไอ้ ที่เขาใส่กันนะไอ้ชุดแบบเนี้ยที่เขาฮิต
สปริงเหรอ
มันยืดมันเนี่ยแม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันเด้งๆได้อ่ะเนี่ย
โอ้โหเนี่ยออกเยอะ
ที่มันมีฮิตอยู่ช่วงหนึ่งอ่ะไหนต่อ
ป๊อป
ไม่มี
ดู
คอร์นป๊อปคอร์น
ใครเล่นกับหนูเลย
มีป๊อปคอร์นเหรอ
ตาทัวเนี่ย
อันนี้ลินินจ้ะ
ใช่เป็นตาถั่ว
อะไร
น่ารักชอบ
สวย
ตัวนี้น่ารักตัวนี้เลยอนสไตล์โบฮีนะคะลูกค้าตัวนี้น่ารักเป็นลินิน
ตัวนี้ตาถั่วแม่อยากได้ตัวนี้ขอซื้อได้ไหมเนี่ย
ถ้าชอบแบบ
ไม่ใช่แต่สีดู
ผ้าต้องแบบนี้เท่านั้นตัวนี้เป็นไหล่เปิด ตัวนี้ไหล่เปิดจ้ะ
ทำไมวันนี้เราดูกันดูเหนื่อยๆยังไงอะ
เอ้ยก็มันฝนจะตกอะอากาศมันน่ามาก
ดูแบบขี้เกียจอะ
ลูกค้าเปิดไหล่นะซาร่าน่ารักมากตัวนี้
ลูกค้าเปิดลูกนี้นอนก่อนอ่ะ
จริงๆเราก็ขี้เกียจทุกวันแหละ
เปลี่ยน
<laughs> สวยไหม
เปิดไหล่ได้ปะ
สวยมาก
โอ้ยเชิ้ตสีม่วงถูกใจแม่มากจ้ะ
นี่ไงมาอีกแล้วอีเด้งๆกับลูกค้า มันย่นได้อ่ะเขาเรียกอะไรมันยืดได้อย่างเงี้ย
เขาเรียกอะไรอะ ผ้าอะไร
ผ้าอะไรไม่รู้ อ่ะลูกค้าดูไปก่อนผ่าน
ไปก่อนไป
ไม่รู้จักชื่อผ้าผ่านค่ะ
เนี่ยสวยมากนะเนี่ยดูดิสีดำอย่างนี้สวย
ลูกค้าปักเรื่อง เล่นไฟไหมคะ
เฮ้ยสีเหลืองนี่สวยมาก
เล่นไฟไหมคะ
กระสอบหนึ่งมีกี่ตัวคะ
น้องอาย
ประมาณ 200ค่ะลูกค้า200 220เนาะ 45
เชื่อพี่ บอกเลย
โอ้ย
กิโลค่ะสวยมากน่ารักมาก
สวยมาก
แฟชั่นเป็นชีฟอง
เอาให้ออก
200ถึง 250จะบอกว่าป้ายรถสต็อกอยู่เยอะมากนะ
แม่วันนี้น่ารักอะ
ใครขายสาวอวบลูกค้า ใครขายสาวอวบใครขายคนอ้วนเร่งเข้ามาค่ะเรายืนหนึ่ง
หรืออันนี้เขาเรียกผ่าอะไรนะพี่
ตอนนี้พูดไม่ได้
ผ่าทะลุ
ทำไมอ่ะเขาไม่ให้พูด
นี่เขาเรียกผ่าอะไรนะ
จะบอกหนูมีเยอะอย่างนี้ดีกว่า มีหลากหลายให้พี่เลือกเนาะเสื้อสาวอวบเรามีหลายป้ายมากๆเดทก็เช่นกันกางเกงก็เช่นกันจ้ะเดี๋ยวเปิดให้ดูตัวคาปิต่อ450ให้แม่ๆไปขายคู่กันเนาะหนูมักจะ
เรา
อันนี้ผ้าแก้ว
เปิดคู่กันเสมอระหว่างเสื้อสาวอวบกับ450เพราะบางทีแบบ ลูกค้าอยากไปขายคู่อ่ะ
ผ้าแก้ว
มีเสื้อแล้วย่อมมีกางเกง
โอ้
พูดมากหายใจไม่ออกว่ะ
นี่ไงสีขาวไปวาง
น่ารัก
เนี่ยสีขาวใส่นี่
เปิดเดรสป้ายส้มให้ดูบ้าง
เดทปลายส้มเหรอ
ได้จัดไปแม่
มีเหลือเหรอ ไอตัวรีวิวเดทโลตัสยังอยู่ไหม
ไปแล้ว
เดนรถตัดอ่ะ
ตัวรีวิวเดทโลตัสยังอยู่ไหม
นี่ไง
ไปแล้ว
ไปเหรอ
อะไร นี่ไงอะไร
เนี่ยเดนรถรีรถตัด
เอาเหรอไม่อยู่
โสภาถ่ายรูปเมื่อวานลูกค้าตัวรีวิวเดทโลตัสยังอยู่นะ
เฮ้ยวันนั้น เอาเหรอมีคนอ๋อรอบใหม่เหรอ
สวยมากนะนี่ดูดิไม่กิบเลย ไม่จ้า
ดึงตัวไหนเนี่ยไม่รู้ดึงตัวไหนดึงไม่ถูก
โอ้โหนี่ก็สวยนะเนี่ย
ชูไปเลยเนอะ
โอ้โหดูดิ ไม่กิบจ้า
ชูไปเลยเนอะไม่ต้องรอเนอะ
ใส่หุ่นดีกว่าสวย
นะแต่บางคนก็ชอบแบบสไตล์มินิมอลเนาะแต่หนูชอบ อันนี้เป็นเหมือนคอจีนค่ะลูกค้าเป็นทรงแบบคอจีนมินิมอลมินิมอล
ว้าเห็นป่ะ
น่ารักมาก
โน่นนี่
ไม่รู้ใครว่าเป็นน่ารัก
ดีกว่าโน่นนี่
เนี่ยน่ารักอ่ะแม่
ไหมหนูว่า เธอมาแย่งอะไรของฉันไปฝั่งตัวเอง
แม่ตัวนี้น่ารัก
หมดแล้วครับ
เอ้ยน่ารัก
หุ่นหมดแล้วเหรอ หมดแล้วโทษดีของพี่อะ
ถอดอันนี้ป่ะ
เอาไปถอด
สีเหลือง ตอนนั้นก็สวยทุกตัว
ถอดถอดไปถอดถอดถอด
อ่ะน้องโอใส่ไปอ่ะ
เนี่ยแย่งกันนะแย่งกันใส่
หุ่นมีตั้ง หุ่นมีตั้ง 18ตัว
อย่ามา ห้ามอันนี้ของข้า
มีการย่องมาใส่ด้วยนะ
โสภาอย่า
ตีกันละ
ชอบมาใส่ถุงผ้าของข้า
แต่นี่มันสวยนะ
ก็มันสวยไปหมด
โอ้โหนี่เสื้อพี่เปิ้ลเนี่ย
มันใส่ได้แค่ไม่กี่ตัวเธอจะใส่
อึดอัดอ่ะ
อะไร
เห็นเสื้อพี่เปิ้ลแล้วอึดอัดเลยอ่ะ
ไม่อึดอัดเสื้อเองแหละอึดอัด
นี่เอานี่ไปใส่ได้ป่ะตัวเนี้ย
อย่ามายุ่งคนละฝั่งกับข้า
แม่นี่ก็น่า
เลนิน
น่ารักมากลูกค้าแขนป่องอันนี้ลินิน
รักนะแม่
โอ้น่ารักของข้าก็น่ารักว่ะ
คืออะไรอ่ะ
ของข้าเป็นลินิน
นี่ก็เลนิน
เป็นอย่างนี้เหรอ
ของข้าจะหาลินิน
เฮ้ยเลนินออกเยอะมากนะเนี่ย
เขาแฟชั่นด้วยนะไม่
ลินินออกดีนะ
นี่เลนินอีกแล้ว
แก่นะแม่แฟชั่นแฟชั่นเลย
เขียนอะไรวะ
เลนิน
อ่ะพูดได้ปะเนี่ย
ลามี่ ลูกค้าลามี่คือผ้าอะไรอ่ะ น้องเป็นเนื้อเหมือนเนื้อลินินนะคะแล้วก็สีสวยมากทำแบบมัดย้อมแขนแบบแขนเหมือนตุ๊กตานิดๆแขนแบบอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมาก
เลนินอีกแล้ว สวยมาก โอ้ยน้องโอนี่เราสวย สวยสวย
รู้สึกจะชอบแบบลายอย่างนี้นะเธอ
น่ารักมากๆ
ไม่เห็นมันเตะตาอยู่แต่ผมชอบแบบพื้นๆมากกว่า
สไตล์มินิมอล ไอ้โสภาอย่ามายุ่งกับของ
นี่แม่ใครแบบว่าชอบแบบดอกมาเลยจ้ะ
ค่ะ
โอ้ยสวยนะเนี่ยตัวเนี้ย
หนูว่าหนูชอบดอกหนูเป็นคนชอบอย่างนี้ขอหนูใส่ได้ไหมคะ
เนี่ยนี่ก็สวย
หนูชอบแบบนี้ค่ะ
มีผสมเดทไหมหรือมีปนในกระสอบไหมหมายถึงลูกนี้
เสื้อคือถ้างานมันแยกประเภทนะพี่นะเสื้อก็เสื้อเดทก็เดทนะคะมันไม่ผสมกันเนาะ
มีตำหนิไหม
งานกระสอบไม่ผ่านการคัดมีงานเสียเป็นปกติแต่พี่ดูได้เลยหนูโชว์ทุกตัว
ราคาเท่าไหร่คะ
ตัวรีวิว 1,790 กระสอบใหม่ 1,990 มาเลือกได้ส่งได้ทั่วประเทศจ้ะสวยมาก
กางเกงยีนราคาถูกมีไหมของผู้ชาย
ไม่มีขายยีน
ไม่มีจ้ามีแต่ยินผู้หญิงสาวอวบ
มีแต่ยีนเอวยืดสาวอวบจ้ะซาร่า
4-5 ส่วนก็มี
ซาร่าใครเป็นสาวกน้องหมาจ้ะ
โอ้ยสวยสีแดงนี่สวยมาก
เฮ้ยเชิ้ตอันนี้เก๋เนี่ย
น้องหมาซาร่า
รับรีวิว
ได้เลยขอบคุณค่ะ
ตัดอ้อย
เนาะ
จะบอกว่า
ตัดอ้อย
สวยทุกลูกเพราะว่ามันมากี่ลูกกี่ลูกหนูงานหนูไม่เคย
ไม่ตัดอ้อยมา
ไม่รู้จักเชื้อตัดอ้อย
เหลือหลักไม่เคยเหลือแบบ ไม่เคยเหลือให
น้องโอชอบตัดอ้อยใช่ไหม้
เปิดแบบยาวๆเลยพี่
ใช่ฉันอยากได้ตัวนี้
ตัวนี้น่ารักเลยข้ามหมาไปหมาซาร่า
สวย
ลูกรีวิวมีคนรับแล้วนะ
เออสวย
รีวิวเป็นคนรับแล้วค่ะกระสอบใหม่มีนะ
ครับ
เฮ้ยน้องมาว่ะ
แม่ชอบน้องหมาใช่ไหมเลยเอฟเลย
น่ารัก
หรือว่าชอบที่หนูยืนแบบนี้
ในสวยเมื่อกี้ตัดออยไปไหนอ่ะ
เนี่ยผ้าแบบนี้หนูเคยซื้อเลย
เขาเรียกอะไรเธอ
ผ้าแบบ
ผ้าแบบอะไร
เฮ้ยสวยมากเนี่ยไม่มีใครเอาวะเนี่ย
เอาไปแล้วอะไรอะโสไปไหนมาเนี่ย
ยังไม่ถึง2 นาทีเลย
สวยมันสวยดีไง
แต่ละคนน่ะเชื่อไหมในร้านไม่มีใครเต็มเลยนะพี่
มัวไปหมดเลย
สติไม่มีใครเต็มทุกคน
นี่สวยมาก
พูดเมื่อกี้ก็ลืมแล้ว ไม่มีใครสมประกอบสักคนร้านหนูอะ
ก็ แป๊บเดียวไม่เกิน2 นาทีไปแล้วอะพูดอะไรนะ
จริง เรื่องจริง จริงผ่านจอน้องเสือมาอีกแล้ว
โอ้นี่สวยมากยินเนี่ย
อันนี้สไตล์หนูเลยจ้ะ
ไม่ใช่
บอกว่าอายไม่ต้องมาขำไม่ต้องมาขำพวกพี่หรอกเดี๋ยวอายุเท่าพวกพี่เดี๋ยวเธอก็เป็น
สวยนะ เออเธอก็เป็น เออ ขำเหรอ
น่ารักอ่ะ
อย่าว่าเลยเดี๋ยวถามผมเมื่อกี้แล้วมาถามอีกเอวยืดตรงไหนพี่ป้าเอวยืดตรงไหน
สรุปไม่มีใครดีสักคน
ไม่มีใครสมประ ฮะ
สวยตลอดพี่อ้อ
ไม่มีใครดีทุกคน
พี่อ้อมาแล้วแม่
ไม่ทันแล้วจ้า
ตัวนี้ก็น่ารักตัวนี้ก็สวยนะเนี่ย
เปิดยังไงวะ เปิดยังไงวะ
สวยทุกตัวเลยอ่ะ
โถ
สวยนะคะคุณน้าตัวนี้
นี่เธอฉันโชว์ตรงจักรแลลูกค้าไม่คออยู่นี่เด้อ
คุณน้าสวยค่ะ
นี่
วิงวิงเลย
นี่น่ารักน้องเป็นแขนปีนเขาเรียกแขนค้างคาวปะ ภาษาอะไรวะ
โอ้โหคู่กันกับ4 5ส่วนนี้โอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวเปิด4 5 ส่วนพอ
โอ้โหแล้วข้างล่างสีทั้งนั้นเลย ข้างล่างสีทั้งนั้น
นี่น้องโมนี่ก็สวยนะ
พี่น้องนิ่มได้ครับ
จ้าพี่น้องนิ่มได้ค่ะ
ทักแชทไหนมีไหมนะ
ใคร F ก่อนได้ก่อนนะกระสอบใหม่มีนะคะพี่ขาอันนี้หนูเปิดล็อตใหม่ซึ่งล็อตใหม่
เรนินเรนิน
เหลือกี่ลูกเหลือไม่ถึง10ลูก
ไม่ถึง10ประมาณ10กว่าลูก
เหลือไม่ถึง10ลูกแต่ล็อตใหม่กำลังจะมาอีกแล้วตู้เข้ามาชนกันนะคะลูกค้า
นี่เรนินสวยมาก
เดี๋ยวจะมาใหม่อีกแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูใหม่เพราะว่าล็อตเนี้ยหนูเปิดไม่ทันของมันจะหมดซะก่อนหนูก็เลยเปิดมาก่อน เดี๋ยวจะหาว่าล็อตใหม่ไม่เปิดให้ดูเปิดแล้วนะ
เพราะว่ามีลูกค้าเหมาคันก็เยอะนะคะ
ใช่เพราะว่าของเราอ่ะคือจริงๆอ่ะลูกค้าเสื้อสาวอวบเราเยอะ
เหมาที่ 10 20 ลูก
คนเขาชอบดอกไม้อย่างนี้
มากของเราออกทุกวัน
สวยมาก
ใช่ฉันชอบดอก อย่าด่าฉัน
เฮ้ยอะไร
ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับ จับมือหนูจะเรียกว่าใหญ่ค่ะแต่ถ้าจับมือก็คืออวบกลางเนาะ หนูว่าสตาร์ทอกประมาณ40ขึ้นด้วยซ้ำ
เนี่ยเป็นผู้หญิงตัวเล็กก็ใส่ได้นะแม่
อะไรเนี่ย
พี่อ้อบอกมาซุ่มดูนานแล้ว
ค่ะ ใช่
เฮ้ยสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้
ทำไม
เนาะ
ช่าง
กระจกอันนี้มันเหมือนของ
วันนี้ไม่ค่อยมีแรงเลยเหนื่อยๆเพราะง่วงมากอากาศแบบข้างนอกแบบครึ้ม
ช่องคมัว
เหมือนฝนมันจะตกแต่มันไม่ตก
ไปเราเอาอันนี้ก่อนดีกว่าอันนี้โชว์เยอะเอาเยอะละ
อะไรอ่ะ
มาอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะจ๊ะ
เชื่อไหมสุดท้ายแม่งเปลี่ยนอย่ามาแย่งของฉันนะ ใครเอาอีตัวตรงนี้ของฉันออกผิดก่อน อีพาสารแน่อย่ามายุ่งกับฝั่งข้า
สรุป ลูกค้าไม่ได้มาดูรีวิวมาดูแอดมินตีกันนะคะอ่ะจ้ะ
มันเสียแล้วมันงุดหงิดอ่ะ
ทำไมอ่ะมันสวยไม่เหมือนกันแล้วพี่มันมาดึงของหนูออกอีกแล้วโส ผมจะโดน
นี่ลายเสือดาวนี่พี่พาถอด
สาระ หนูเอาอันนี้ออก เอาอันนี้ออกยังไม่ทันได้โชว์ให้ลูกค้าดูเดี๋ยวเปลี่ยนอีกแล้ว แย่งกัน เออพี่ชอบของพี่โสภาอย่ามาข้ามมานะ
เนี่ยสวยมากนี่ดูดิ
น่ารักทะลงทะเลจ้ะแม่จ๋า
ของพี่
เฮ้ยมาอีกแล้วเซล
พริ้วๆเบาๆ
นี่ค่ะถ้าชอบหนูเป็นคนชอบแบบเสื้อ
สวยเยอะจัดเลือกไม่ถูกเลย
ใช่ไหมคนใช่ไหม
ไปใส่หุ่นอันนี้ใส่หุ่นเรามีอยู่
รอให้ลูกค้าชมตลอดลูกค้าไม่ชม
หุ่นไหน
นี่ไงของฉัน
นี่สิคะลูกค้าค่ะ
มาดูกันเพลินๆก่อนนะคะ
จะบอกว่าช่วงนี้งานขาว ออกดีมากนะจะเข้าพรรษาใช่ไหมเรียกเข้าพรรษาป่ะ
ใช่ จะเข้าพรรษางานบุญใหญ่กำลังจะมานะจ๊ะ
งานบุญงานบวชงานล่างงานหลวงนะทำบุญนะลูกค้าผ้า
แต่เสื้อขาวนี่คือใส่ได้ทั้งปีจ้ะ
ใจเราก็ขาวด้วยแต่ไม่เป็นไรเอาผ้าสีไปยังไงใจเราก็ขาวสะอาด เฉียบ
เฉียบมาก
เฉียบของปากจ้าอีโสอีมึงเอาของกูออกทำไม
ไม่คมแล้วภาพเทียบอีกไง
พี่อ้อบอกใหญ่ดีจัง
ใหญ่จ้ะ
ใหญ่ใหญ่พอดีพอดี
ตัวนี้ใหญ่จ้ะ
เนี่ยอันนี้เขาเอาแล้วใส่ชอบไป
ยืนดูเดี๋ยวพี่ความดอกชอบดอก
เฮ้ยเลนินสวยมากเนี่ย
โอ้ยอันนี้ดอก
พี่
น่ารัก
โสภาอย่าข้ามฝั่ง
เนี่ยเลนินสวยมาก
มัน
แขวนอะไร
เอาอีกแล้ว
ยับไง
มา
ดูนี่เหรอ
เลนินสวยมาก
อุ้ยเชิ้ตอันนี้กำลังฮิตเลยแม่ลายทางน่ารักเป็นผ้าลินินนะคะมันยับนิดนึง
ผมชอบเป็นตัวสวยแย่งฉันหรอ
มันต้องรีดผ้าลินินสวยมาก
อันนี้สวยมาก
แค่ลินินตัวนี้ก็ผิว
มีกางเกงยีนไหมจ๊ะ
กางเกงยีนหนูมีเอวยืดสาวอวบกับ 450 สาวอวบจ้ะ
ใส่เองเลย เฮ้ย H&M ด้วยนะเนี่ย
ไซส์ปกติหนูจะไม่ได้ขายนะกางเกงยีนแล้วก็มีเป็นยีนขาสั้นเซ็กซี่เลยนะคะ
ดังด้วยนะ อุ้ยนี่
น่ารักอ่ะ
อะไรนี่ชมพูอีกแล้ว
ลินินตัวนี้ลินิน สีส้ม เขาเรียกส้มอะไรอ่ะ ส้มอะไรวะ
ชมพูไงพี่
เออโอรสก็ได้ ชมพูอะไรโสภา ไปดูลูกตาหน่อยดิเหมือนส้มโอรสนะคะลูกค้า ส้มส้มแบบส้มส้มเหมือนเปียกปูนอ่ะไอ้
มองเห็นเป็นสีอะไร
ปูนเช่นหมากอ่ะเขาเรียกอะไรวะชมพู
เออน้องโอก็เห็นชมพูเหมือนกัน
เฮ้ย
ชมพูแบบเชอรี่เชอรี่
ชมพูเหรอ สีอะไร
มันอม
อมฮะ
มันใช่มันใช่มันอม
นี่สมนี่สม
อันนี้มันสีมันส้มไทยอันนั้นว่า
มันเหมือนสีเช่น
โอรสหรือ
ชมพู
หมาก
เปล่า
อมอมอ่ะ
อ่ะตีกันแล้ว
เช่นหมากไหม
สวย
โอรสเปล่า
ไม่ต้องแขวนหรอกเพราะว่ามันลีนินมันยับนะอ้าวลูกค้าใครรับกระสอบใหม่แจ้งได้เลยนะ 1,990 บาทสวยจริงๆไม่โก
กระโปรงยีนญี่ปุ่นก็ยังมีนะจ๊ะ
ไซส์เล็กกว่านี้หน่อยต้องเล่นป้ายจากมือจับมือน้องหมดแล้วก็มีป้ายโลกพรีเมียมเอ้ยโลกพรีเมียมมีค่ะเล็กกว่านี้หน่อยต้องโลกพรีเมียม พี่นั่นพี่เขากลับไปหรอเมื่อกี้ลูกค้ามานั่งคัดโลกพรีเมียมเหมือนกันแต่พี่เขากลับไปแล้วค่ะพี่กมลทิพย์เมื่อกี้ลูกค้ามานั่งตัดของหน้าร้านไม่งั้นหนูจะให้ดูไซส์เพราะว่าแกเอาของไปละเดี๋ยวจะให้ดูโลกพรีเมียม
พี่ไปแล้ว โอ้ยนี่สวยจริง ถ่ายรูป
ไปดูกระสอบให้เพราะว่าเสื้อสาวอวบ
เราอยู่คนเดียวเราพายไปก่อน
เราอะ
อืม